Audio Jungle. Audio Jungle.
ซึ่งท่าเรือเนี่ยปล่อยเลยครับด้านข้างไม่ประกบเลย กลัวโดนแทงช่องตรงกลางมากกว่าคณะแต่เมืองทองเล่นทางลึกนี่แหละครับให้มาเจริญศักดิ์เปลี่ยนสปีดหนีครับออกด้านข้างทิสตองโดเล็งหาจังหวะโดต้องไปเองก่อนสับเข้าในลองเปิดซ้ายหมุนมาตรงนี้ได้บอลโอ้โหยังเซฟซับอีกทีหนึ่งเสยไปตะข่ายหนึ่งศูนย์ครับเมืองทองบุกมานำแล้วครับ
โอ้โหเอาจนได้ครับโอ้โหความพยายามของเมืองทองเนี่ยมาก่อนหน้านี้เตือนมาแล้วครับ แล้วมาได้ประตูจนได้ครับประตูที่สี่ของวิลเลียมป๊อปนี่เป็นนักเตะที่ชอบยิงการท่าเรือมากๆนะครับเพราะว่าห้าเกมก่อนหน้านี้ยิงสี่จ่ายหนึ่งเท่ากับว่าในเกมที่หก กลายเป็นประตูที่ห้าของเขาที่ยิงใส่ทางการท่าเรือไปแล้วนะครับดูอีกทีครับ จังหวะ ที่จงโดโอ้โหเปิดซ้ายลูกนี้นี่ งามจดจริงๆนะครับ เนี่ยแต่มือขวาเนี่ยก็ มีดึงจริงๆนะครับ ดึงดึงแล้วเขาอาจจะมองว่าทำให้เสียหลักหรือเปล่าอ่ะเดี๋ยวดูตรงนี้ดีกว่าครับ จุดโทษครับ
ให้สัญญาณแล้วครับคุณวรินทร์ วีเดนป๊อป บวกลูกสองของทีมได้ไหมให้ทีมค่อยๆย่องมาเลือกแล้วยิงตรงนี้ สองศูนย์ ครับ
โอ้โห สองศูนย์ ของเมืองทองนี่ได้เปรียบมากๆนะครับ ประตูของเวเดนป๊อปเท่ากับว่านี่คือประตูที่ห้าของเขาในฤดูกาลนี้นะครับ โอ้เฉียบคมมากๆครับจังหวะจบของเวเดนป๊อปยังยอดเยี่ยมนะครับดูอีกทีนะครับวิ่งเข้ามายิง ซ้ายมือของตัวเองครับไปกันคนละทิศคนละทางกับทางสมพรยศด้วยนะครับโอ้โหเข้ามุมด้วยมุมข้างหลังตรงนี้ โอ้นิ่งมากๆครับ ทางเวเดนป๊อป
ทุ่มมาให้กับบดินทร์ ตัดเข้าในครับบดินทร์เลือกให้บาลอสมีเวลาได้เล็งครับได้เปิดยัดเข้ามาโป้งอ้าวโอ้โหเต็มเต็มศีรษะของธีรศักดิ์ครับไล่มาหนึ่งต่อสองเลยครับเจ้าบ้าน
โอ้โหนี่ซุปเปอร์ซุปเปอร์ซุปเปอร์ตัวสำรองจริงๆนะครับโอ้เก้าประตูที่เขาทำได้สำรองทุกเกมครับขึ้นมาแล้วครับหนึ่งประตูต่อสอง โอ้ดูครับ ดูบดินทร์เล่นกับบาลอสไม่ล้ำหน้านะครับ แล้วเปิดโอ้โหตรงหัวเป๊ะบิดหัวนิดนึงนะครับธีรศักดิ์ แล้วบอลกดเข้าไปที่เสาแรกครับโอ้โหงามจริงๆครับจังหวะเข้าทำตรงนี้ไล่ขึ้นมาหนึ่งประตูต่อสองนะครับ
ที่วรชิตเท้าสู่เท้าไปครับฟันบูโตสออกขวามาสุพนัน ไปขวาสุดที่ปกรณ์บารอสเนี่ยแหละครับให้มาพื้นที่นี้บารอสดึงจังหวะจ่ายยัดมาบ้างเอาสองสองครับโอ้โหธีรศักดิ์เผยพิมายครับ
โอ้โหคนเดียวสองประตูเลยครับโอ้โหธีรศักดิ์เผยพิมาย ประตูที่สิบของเขาในฤดูกาลนี้ครับโอ้โห สุดยอดตัวสำรอง โอ้โห มือทองจริงๆครับโค้ชอ้นเปลี่ยนลงมาแล้วได้ผลจริงๆนะครับการท่าเรือกลับมาได้แล้วครับ จาก ศูนย์สอง กลายเป็น สองสอง จากธีรศักดิ์เผยพิมายทั้งสองประตูแล้วมีลุ้นถึงสามแต้มเหมือนกันครับตอนนี้ ดูให้พื้นที่ว่างครับแล้วบาลอสสองแอสซิสต์เหมือนกันดูเปิดแล้วมงโอ้โห สองคนนี้เนี่ยเหมือนจะเข้าขารู้ใจกันดีจริงๆนะครับเปิดแรงมากนะครับแต่เหมือนรู้ว่าธีรศักดิ์ อยู่ตรงนี้แล้วน่าจะไม่พลาดแล้วไม่พลาดจริงๆนะครับทะยานเข้ามามง โอ้สองลูกเนี่ยมาจากประตูจากมงของธีรศักดิ์เผยมาทั้งสองลูกซ้ายทีขวาทีครับ จังหวะเข้าทำมาตรงนี้ โอ้โหเกมที่แล้วสำรองก็สองลูกครับ
แต่ไม่พอนะครับเป้าหมายของเจ้าบ้านคือต้องการสามแต้ม สุพนันเลาะมาไปสองสุพนัน ดึงจังหวะควายทีหนึ่งสามแล้วจิ้มช่องนี้เอาถึงฟานบุโตนเลือกหักยัดมาเอาโอ้โหสามสองครับโอ้สุดๆไปเลยครับจังหวะนี้แล้วเป็นแฮตทริกของธีรศักดิ์จริงๆครับ
โอ้โห โอ้โหแฮตทริกฮีโร่ของแท้ครับลูกนี้ โอ้โหลงมายิงแซงเปี้ยงเลยเดียวเลยครับสามลูก กลับมานำเฉยเลยครับการท่าเรือ โอ้โห บรรยากาศสุดจะบรรยายครับสีหน้าเนี่ย โอ้คนละเรื่องกับครึ่งแรกแน่นอนครับ โอ้โหเนี่ยครับ สุดๆครับการกลับมาของการท่าเรือ ดูให้โอ้โห ไปล้ำครับมาบุโตส แล้ว นี่ครับเปิดมา โอ้โห จังหวะเข้าทำตรงนี้สุดยอดครับเริ่มต้นสุพนันให้ช่องนี้ แล้วเปิดตัดเข้ามาเนี่ยโอ้โหเนี่ยให้ตรงอย่างเดียวครับ เพราะว่า ลูกสาวตัวออกมาปิดเสาแรกแล้วนะครับ
ธีรพลย้อยเย้ย เข้ากลางไปครับธนวัฒน์ซึ้งจิตถาวร ขวาสุดครับมาที่ซิสตองโด ต่อให้ บุกในตอนนี้ได้นี่ แต่เมืองทองเองก็ ต้องเร่งให้มากกว่านี้นะครับ เอาละครับพิงไว้เอาซัดไกลอ้าวโอ้โห
โอ้โห
สามสามครับโอ้โหลงมาแล้วใส่ลูกนิดเดียวหายเลยครับ
โอ้โห โอโมริครับ สำรองที่ถูกส่งลงมา โอ้โหจะบอกว่าผีจับยัดก็ได้เหมือนกันครับลูกนี้ยิงดีเหลือเกินนะครับทำให้เมืองทองกลับมาสามต่อสาม โอ้โหนี่ลงมาเนี่ย เรียกชื่อตอนตอนลงมาครับหลังจากนั้น โอ้หายไปแต่โอ้จังหวะยิงลูกนี้นี่มันสุดๆจริงๆนะครับโอ้เกมกลับมาเท่ากันอีกแล้ว พักแล้วดูวางเท้ายิง
โอ้โห
โอ้โหแล้วใครจะไปรับล่ะครับแบบนี้ ปรเมศพักบอลให้แล้วโอ้โหวางเท้ายิงโอ้โหสุดๆจริงๆครับ โอ้โห มี ยิงแบบนี้นี่ก็ ฝั่งการท่าเรือเองโอ้โหช็อกเหมือนกันนะครับ โอ้โหชนขาด้านบนแล้วบอลเข้าไปเลยครับ
ดันบอลขึ้นมาเองเลยครับเฉลิมศักดิ์ขี จ่ายขึ้นบนมาบาลอสเซลี่ พลิกได้ฝ่าใกล้ๆปกรณ์มีตัวพุ่งแล้วครับเป็นอัสนาวีแทงตัดหลังให้อัสนาวีหัก cut back มาแปะแล้วบาลอสแตงบอลงานเรายิงลูกเดียวโอ้โหสี่สามกันเป็นอะไรครับเนี่ย
โอ้โห โอ้สุดๆจริงๆครับโอ้โหประตูที่สี่ ของการท่าเรือเอาจนได้ครับในช่วงทดเวลาบาดเจ็บครับ โอ้โหแฟนเมืองทองจะรู้สึกยังไงครับ วันนี้วันวาเลนไทน์ด้วยไม่ได้ดอกไม้ว่าแย่แล้วแล้วดูครับทีม หัวใจสวิงไปสวิงมาจริงๆนะครับ
โอ้โหแต่พวกเขานี่ถือว่าสู้เต็มที่แล้วนะครับ
ใช่ครับ
โอ้นำก่อนสองลูกกลับมาเสมอ สามสาม แล้วดูเลยครับมาโดนประตูแซงนำอีกแล้วครับ
โอ้โห บอลอสทาเดรี่ครับ จริงๆนี่เขาก็เป็นพระเอกคนหนึ่งในเกมนี้เหมือนกันนะครับเพราะว่าจ่ายให้เพื่อนเหลือเกินแล้ว นี่ครับเปิดเข้ามา อาร์เซนวีแล้ววรชิตแปะให้อีกทีนึงเนี่ยกะเอาชัวร์จริงๆนะครับ โอ้โหแปะตรงนี้แต่งด้วยแล้วยิงตรงตัว้งัดไม่ออกครับโอ้โหบอลมันแรงนะครับ
โอ
โอ้คล้ายๆกับเกมกับแบงคอกเหมือนกันนะครับโดนยิงยัดแบบนี้ครับ แล้วงัดไม่ออกแล้วบอลเอาไม่อยู่ก็กลายเป็นประตูครับ โอ้โหคือ แต่ก็ต้องชมจังหวะของการท่าเรือนี่นิ่งมากจริงๆนะครับ อัสนาวีนี่มีส่วนด้วยนะครับจังหวะที่เปิดให้วรชิต แล้ววรชิต มีความนิ่งที่แปะเอาแบบว่ารอให้บาลอตเตอรี่ที่วิ่ง ตัวเปล่ามาเก็บบอลลูกนี้ครับ เกมนี้
อือหือ
ไม่รู้จะบรรยายยังไง
ใช่ครับ
สุดๆจริงๆ
Audio Jungle. Audio Jungle.